สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จะมาชวนทำชิฟฟ่อนฝอยทองนะคะ เป็นเนื้อชิฟฟ่อนใบเตย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมของชิฟฟ่อนใบเตยฝอยทองกันนะคะ ก็จะมีแป้งเค้กนะคะ แปดสิบ กรัมนะคะ ไข่แดง สาม ฟอง มีนมสดนะคะ แปดสิบ กรัม น้ำมันพืชนะคะ พอดีแม่ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ สี่สิบ กรัม น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัมนะคะ กลิ่นวานิลาเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา แล้วก็แม่ใส่ผงใบเตยปั่นด้วยนะคะ ผงใบเตยอันนี้ก็เป็นผงใบเตยสำเร็จรูปนะคะ ห้า กรัมค่ะ มีเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ผงฟูเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชานะคะ ในส่วนของเมอแรงนะคะ ก็จะเป็นไข่ขาวนะคะ สาม ฟอง น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัม แล้วก็ครีมออฟทาท่านะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ สำหรับฝอยทองนะคะ ก็ใส่ตามชอบได้เลย วันนี้แม่ใช้พิมพ์เศษหนึ่งส่วนสี่ปอนด์นะคะ ก็จะใช้ทั้งหมดประมาณสี่พิมพ์นะคะ แล้วก็จะใส่ฝอยทองไป สี่สิบ กรัมนะคะ ต่อพิมพ์นะคะ กรุให้แน่นอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ในส่วนนี้นะคะ แม่ใส่ไข่แดง น้ำตาลทราย กลิ่นวานิลา นมสด แล้วก็น้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยร่อนของแห้งลงไปตามนะ นี่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราร่อนแป้งแล้วก็ผงฟู เกลือ แล้วก็ผงใบเตยลงไปเลยค่ะ อันนี้พอหลังจากเราใส่ส่วนผสมของของแห้งลงไปนะคะ แม่หยดสีผสมอาหารสีเขียวลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สีมันสวยขึ้นเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปทำในส่วนของเมอแรงกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของเมอแรงนะคะ แม่ก็จะใส่ครีมออฟทาท่านะคะ ลงไปตีพร้อมกับไข่ขาวเลยนะคะ เดี๋ยวพอเราตีให้ได้ฟองหยาบนะคะ เราก็ทยอยใส่น้ำตาลลงไปนะคะ สักสองสามรอบก็ได้นะคะ นี่นะคะ แม่ใส่น้ำตาลลงไปแล้วเนี่ย ตีจนตั้งยอดแบบนี้เลยนะคะ แต่ไม่ต้องแข็งมากนะ หลังจากนั้นเราก็ตีตัดฟองอากาศสักเล็กน้อยค่ะ โอเค นี่นะคะ นี่นะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตักในส่วนของเมอแรงนะคะ เข้ามาผสมกับในส่วนของไข่แดงของเรานะคะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไข่ ตัวเมอแรงของเรานะคะ มันจะยุบตัวก่อนนะคะ โอเค ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวไปเราไปสั่งใส่พิมพ์กันเลยนะคะ อ่า ทีนี้ตัวของแป้งแม่มันเหลือนะคะ ก็เลยเพิ่มมาอีกพิมพ์หนึ่งนะคะ เพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวเราจะอบนะคะ แบบรองน้ำนะคะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ ไฟบนล่างปิดพัดลมนะ จะอบประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าอบกันเลย นี่นะคะ เค้กเราก็อบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา เคาะพิมพ์สักเล็กน้อยนะคะ ให้ปรับโครงสร้างนะ โอเคค่ะ นี่นะคะ พอเอาออกจากพิมพ์ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เนื้อเค้กก็จะนุ่มมาก นะคะ ค่ะ นุ่มมากเลย เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปลองทำทานกันดูนะคะ แม่ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ